بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله การละหมาดนั้น มีสิ่งที่จำเป็นจะต้องอ่านในการละหมาด ที่เราจะอ่านผิดไม่ได้ มีอยู่5สถานที่ ก็คือ กล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร ในครั้งแรก ตอนที่เราเริ่มละหมาด กล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร ตอนที่เรา เริ่ม ละหมาด เป็นสิ่งที่จำเป็นและ ผิดไม่ได้ ส่วนการกล่าวอัลลอฮุอักบัร ในการเปลี่ยน อิริยาบถในการละหมาด ถือว่า เป็นสิ่งส่งเสริมเป็นสิ่งสุนัต นี่คือคำว่าอัลลอฮุอักบัรจำเป็นในขณะที่เริ่ม เข้าละหมาด สอง อ่านผิดไม่ได้สถานที่ที่สองก็คือการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ ในทุกๆรอกอะห์ของการละหมาด เช่นการละหมาด ซุบฮีสองรอกอะห์ เราอ่านฟาติฮะห์สองครั้ง ทั้งหมดละหมาดทั้งห้าเวลาเราจะต้องอ่านฟาติฮะห์17ครั้ง เพราะมัน17รอกอะห์ นะครับ นี่คือฟาติฮะห์ อ่านผิดไม่ได้ ลืมอ่านไม่ได้ จะต้องอ่านให้ถูกต้อง ทุกๆรอกอะห์ที่เราละหมาด การอ่านฟาติฮะห์ เริ่มต้นตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ลีน ฟาติฮะห์เริ่มตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม จนถึงวะลัดดอลลีน ส่วนคำว่าอามีนมันเป็นดุอา มันไม่ใช่ฟาติฮะห์ แต่ ส่งเสริมให้เรากล่าวคำว่าอามีน นะครับให้เราเข้าใจอย่างนี้ ฟาติฮะห์ผิดไม่ได้ทุกรอกอะห์ของการละหมาด นะครับ สาม สิ่งที่ผิดไม่ได้ในการอ่านในละหมาดก็คือการอ่าน ตะฮิยะห์ บ้านเราอาจจะกล่าวว่าตะฮิยัต คนบ้านๆคนภูเก็ตนะครับแต่ภาษา อาหรับนั้น ตะฮิยะห์ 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 ในละหมาดสองรอกอะห์มีการอ่านตะฮิยะห์หนึ่งครั้ง นะครับ ละหมาดสามรอกอะห์ มีการอ่านตะฮิยะห์สองครั้ง ละหมาดสี่รอกอะห์มีการอ่านตะฮิยะห์สองครั้ง แต่การอ่านตะฮิยะห์ในครั้งแรกเป็นสุนัต เป็นกิจส่งเสริมสุนัต เป็นสุนัตอับอาต เป็นสุนัตก็คืออ่านผิด หรือลืม ไม่ทำให้เสียละหมาด แต่การอ่านตะฮิยัตในรอกอะห์สุดท้ายของละหมาด ไม่ว่าละหมาดสองรอกอะห์ ก็อ่านครั้งเดียว ก็คือครั้งสุดท้าย ละหมาดมักริบสามรอกอะห์ครั้งสุดท้ายก็คือในรอกอะห์ที่สาม ส่วนละหมาดอีชาละหมาดซุฮรีละหมาดอัสรี ตะฮิยะห์ครั้งสุดท้ายก็อยู่ในรอกอะห์ที่สี่ แสดงว่าการอ่านตะฮิยะห์นั้นผิดไม่ได้ ในรอกอะห์สุดท้ายของละหมาดนั้นๆนะครับ การอ่านตะฮิยะห์ เริ่มตั้งแต่ อัตตะฮิยาตุลมุบารอกาตุสศอลาวาตุตตัยยิบาตุลิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยนา วะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีน อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ตะฮิยะห์จบแค่นี้นะครับ จบที่ว่าอัชฮาดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ แต่ที่เราอ่านว่า อัลลอฮุมมาศ็อลลีอาลามุฮัมมัดเขาเรียกว่าการศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และที่เราอ่านว่าวะอาลาอาลีมุฮัมมัด เป็นการ ประสาทพรให้กับ เครือญาติของท่านนบีครอบครัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้น ตาฮิยัตเริ่มตั้งแต่อัตตาฮิยาจนถึงวะอัชฮาดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ แต่การอ่านตาฮิยัตในครั้งสุดท้ายของละหมาดจะต้องใส่ศอลาวาตนบีตามหลังการอ่านตาฮิยัตด้วย ก็คืออัลลอฮุมมะศ็อลลีอาลามุฮัมมัดแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ถ้าให้ดี ให้ประสาทพรให้กับครอบครัวของท่านนบีด้วยก็คือให้กล่าวว่าวะอาลาอาลีมุฮัมมัด นี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องกล่าวในการละหมาดสุดท้ายก็คือการให้สลามทางด้านขวา เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องอ่านจะต้องกล่าวผิดไม่ได้ก็คือให้สลาม หลังจากเสร็จสิ้นการละหมาดแล้วให้สลามอ่านตาฮิยัตเสร็จแล้ว อ่านศอลาวาตนบีแล้ว ก็ให้สลามทางด้านขวา โดยกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ จำเป็นเฉพาะด้านขวาแต่ข้างซ้ายต้องให้สลามด้วยแต่มันเป็นสุนัต อ่านผิดไม่เป็นไรข้างซ้าย ข้างขวาผิดไม่ได้ นะครับนี่คือ การอ่านที่จำเป็นในการละหมาดที่เราจะต้องเน้นย้ำอ่านให้ถูกต้องลืมไม่ได้ผิดไม่ได้ นะครับ วัสสลาม